เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะครับผมอยากให้ทุกคนมีเงินอนับอนันต์นะครับผม เป็นความฝันเล็กๆนะที่อยากจะให้ทุกคนนั้น ร่ำรวยนะครับผมก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับผมในปี 2022 ในปีหน้านะอันนี้พูดไว้ก่อนเลยนะครับผมว่าก่อนจะถึงปีนั้นเนี่ยคงจะเป็นเรื่องที่เมามันมากนะครับผมสำหรับ Cryptocurrency นะครับผมขนาดปีก่อนยังเมามันไม่น้อยนะ ช่องผมนั้นทำไมถึงทำ shit token ล่ะครับผมหลายๆจริงๆแล้วช่องผมทำหลายๆส่วนนะแต่ shit token เป็นอะไรที่เมามันสำหรับผมนะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับผมจะว่ากันนะครับ หลายหลายเหรียญก็ทำนะครับผมไม่ใช่ไม่ทำนะ ช่วงหลายวันนี้ค่อนข้างที่จะไม่สบายนิดหน่อยนะรู้สึกเจ็บคอนะครับผม ขอภาวนาว่าอย่าไปติดอะไรเข้าแปลกๆเขานะครับ <laughs> อยากจะทำช่องไปเรื่อยๆนะครับผมไม่อยากจะรีบแบบ พาสังขารไป โรงพยาบาลนะจ๊ะ พูดถึงการดูนะครับผมสำหรับ 2022 เนี่ยหลายๆคนรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นในการส่องเหรียญเนี่ยดูยังไง อย่างแรกเลยนะครับผมถ้าเราไม่มีความรู้ด้านโค้ดนะ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผมแต่สิ่งหนึ่งสำคัญที่สุดก็คือการเข้าไปดูใน ตารางนะครับผมของเหรียญนะ ถามว่าในตารางของเหรียญเนี่ยมี Coin Market Cap CoinGecko เนี่ยเชื่อถือได้ขนาดไหน ผมพูดได้คำหนึ่งนะครับผมว่ามันไม่ได้เชื่อถือได้เต็มร้อยนะสิ่งหนึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือ ในตารางเหรียญเนี่ยส่วนใหญ่จะมีคนที่เป็นเจ้าของอยู่แล้วนะครับผม ไม่งั้นมันก็ ไม่มีคนเข้าไปใช้งานนะครับผมในกระดานเทรดนั้นๆนะซึ่งเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ครับผมว่าใครเป็นเจ้าของใครนะครับผมแต่อย่างน้อยๆเราก็พอจะให้พอจะตัวเองพอจะทราบนะว่าเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดนะตอนนี้เนี่ย ในกระดานที่เราเปิดมาเนี่ยมีเจ้าของนะมันไม่ใช่คนที่แบบว่าเหรียญมันจะดูทรงคุณค่าขนาดนั้นหรือแบบเหรียญมันจะแบบเฮ้ยเยี่ยมยอดขนาดนั้นนะครับผม ใน10กระดาน10เหรียญเทรดข้างบนสุดเนี่ยของตารางนะครับผมเราสามารถมองรูปแบบที่เกิดขึ้นมันได้นะเรามองถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับผม ถามว่าเฮ้ยมูลค่าตลาดเนี่ย volume ที่เกิดขึ้นในการเทรด24ชั่วโมงก็คือการซื้อขาย24ชั่วโมงนะครับผมเราจะดูทำไมเราจะดูมูลค่ารวมของตลาดทำไม Market Cap นะครับผมหรือเราจะดู7วันทำไม เราจะดูพวกนี้เพื่ออะไรอย่างแรกคือเราดูเพื่อจะให้เรารู้ว่าราคาของเหรียญเป็นยังไงก่อนนะครับผมเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่สุดนะว่าเอ้ยก่อนที่จะซื้ออะไรเราดูก่อนว่าราคาเหรียญเป็นยังไง ก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเหรียญนั้นเนี่ยทำอะไรนะครับผม คือบางครั้งเนี่ยคนเข้าไปเนี่ยไปซื้อตาม คนอื่นหรือซื้อว่าเพราะมันถูกหรือซื้อเพราะว่ามันมีกระแสซึ่ง หลายส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างซื้อตามกระแสอย่างเงี้ยซื้อเพราะราคาถูกอย่างเงี้ยหรือซื้อเพราะมันมีศูนย์หลายตัวเงี้ยหรือซื้อเพราะว่า มันดูแบบดูยิ่งใหญ่ บางครั้งเนี่ยผมเชื่อนะครับผมว่าคนไทยมากกว่า 90% นะเข้าไปซื้อเหรียญไม่ได้ดูอะไรหรอกครับดูราคาเนี่ยแหละราคาที่ถูกๆนะบางคนใช้ Trust Wallet ในการซื้อนะครับผมซึ่งเรื่องพวกนี้เนี่ยสำหรับใครที่เข้ามาดูตรงนี้อาจจะงงว่า Trust Wallet คืออะไรนะครับเดี๋ยวจะทำในคลิปต่อๆไปให้ฟังนะแล้วก็รายละเอียดทั้งหมดที่สามารถบอกได้นะครับผมในขั้นตอนการสมัครจนถึงขั้นตอนการซื้อเหรียญนะครับผมจะทำทุกขั้นตอนให้ดูเลยนะโดยที่ไม่กักอะไรเลยนะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คืออยากจะให้ทุกคนทุกท่านนะ ได้รับรู้และเข้าใจถึงการซื้อขายเหรียญนะครับผมและ เพิ่มเติมถึงความรู้ที่ควรจะต้องมีนะครับและป้องกันในสิ่งที่อันตรายที่เกิดขึ้นนะครับ สมมุติว่าเราเข้ามาดูแล้วเนี่ยเหรียญที่เราต้องการอ่ะสมมติในตลาดเนี่ยสมมติชื่อเหรียญสักเหรียญหนึ่งเอาเป็น เหรียญอะไรดีวะ โทเค็นแปลกๆผมหาโทเค็นแปลกๆสักอันก่อนNinja Forky เอานี่แล้วกัน เมื่อเราเปิดมาปุ๊บเราเห็นมูลค่าของ มูลค่าตลาดปุ๊บเราเห็นทั้งหมด เดี๋ยวผมขอเป็นภาษาไทยนะครับ เอาเป็นภาษาไทยด้วย คือเราควรจะต้องรู้อะไรบ้างสำหรับสิ่งที่เราจะซื้อสำหรับเหรียญหนึ่งใช่ไหมครับอย่างแรกก็คือว่าเราดูก่อนว่า รูปแบบของเหรียญนั้นเนี่ยมี audit หรือเปล่าหรือผ่านการตรวจสอบหรือเปล่านะครับผมซึ่งอันนี้เหรียญอันนี้โทเค็นอันนี้ไม่ได้ผ่านการตรวจสอบนะครับผมซึ่งอันนี้คือความเสี่ยงแรกแล้วที่เกิดขึ้นนะสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมจำเป็นต้องเข้าใจตรงส่วนนี้ด้วยว่าถ้ามันไม่มี ตัว audit ถึง อันนี้เป็น ขั้นแรกนะที่ให้ดูนะครับผม ถึงมันจะมีมันก็เสี่ยงนะไม่ใช่ว่ามันไม่เสี่ยงนะครับผมแต่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมใช้คำนี้ดีกว่า เปรียบเทียบนะครับผมอย่างตัว USDT นะครับผมเหรียญ stable หลักนะ โทเค็น stable หลักนะครับผมก็จะมี CertiK กับ Fairy Proof นะครับที่เป็น audit นะอันนี้ยังไม่เข้าไปดูนะอันนี้ยังไม่เข้าไปดูนะครับผมอันนี้พูดถึงภาพรวมก่อนนะสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นนะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บคุณสามารถดูอะไรเพิ่มเติมได้เพื่อตรวจสอบยืนยันว่าเฮ้ยเหรียญตัวนี้มัน มีความสามารถที่จะไปต่อได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเราดูที่มูลค่าของการซื้อขาย24ชั่วโมงครับผม เราดูเพราะอะไรครับอย่างน้อยที่สุดคือเราดูเพราะว่าเฮ้ยถ้ามูลค่ามันเยอะเนี่ยมันจะดูมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ถ้ามูลค่ามากกว่า5ล้าน10ล้านเนี่ยเอ้ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยมีตลาดมันมีการซื้อขายเข้าออกนะยังมีความเป็นไปได้อยู่ แต่ตัวตลาดซื้อขายเข้าออกเนี่ยเราใช้เป็นมาตรวัดทั้งหมดไม่ได้นะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ย ตัว dev หรือเจ้าของเหรียญนะซื้อขายเข้าออกเองนะ อันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมแต่มันเป็นเทคนิคบางเทคนิคที่เหรียญบางเหรียญทำนะจน สร้างกระแสได้นะครับผม จากนั้นเสร็จปุ๊บเรามาดูตัวนี้ครับ มูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดกับมูลค่าตามตลาดนะครับผม เราดูเพราะอะไรครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเฮ้ยถ้าไอ้นี่มันเหลือศูนย์เนี่ยหรือมูลค่ามันน้อยกว่าปริมาณการซื้อขายเนี่ยเราต้องเอะใจแล้วว่า มีการโยกย้ายถ่ายเทของเหรียญหรือเปล่านะครับผมอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดส่วนหนึ่งนะที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับผมแล้วเป็นอันตรายนะ จากนั้นปุ๊บขั้นตอนที่3นะครับผมเราดูทั้งหมดแล้วเรามาดูตรงส่วนของสัญญาหรือส่วนของ สิ่งที่เขาเก็บไว้นะครับผม สัญญาตรงส่วนนี้เนี่ยเราสามารถดูได้ว่า holder หลักนะครับผมเป็นเก็บไว้เท่าไหร่นะครับผมมีอยู่เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าเหรียญราคารู้สึกแพงนะแต่แบบ holder ก็คือผู้ถือนะครับผู้ถือครองนะจะมีกระเป๋าจะมีเลขกระเป๋าอยู่กำกับนะครับผม มีน้อยเนี่ยเราก็ควรคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้ามีน้อยเนี่ยความเสี่ยงมันเยอะขนาดไหนเราต้องพยายามคิดไตร่ตรองให้ดีนะครับผม บางครั้งเนี่ยในสัญญา contract ที่เกิดขึ้นหรือตัวสัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาจะมีเอาไว้อันแรกสมมติว่า Pancake Swap เนี่ยก็คือตัว swap ตัวหนึ่งนะครับผม อันนี้ผมยังไม่เจาะในรายละเอียดนะนี่ผมพูดคร่าวๆให้ฟังนะแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้ากระเป๋าไปกระเป๋าใบหนึ่งเข้าไปเนี่ยแล้วเราเกิดเห็นว่า เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่มีเดี๋ยวนะผมต้องหาตัวที่ สามารถที่จะดูให้ได้ บางครั้ง Coin Market Cap มันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผม เราไม่ได้จำเป็นต้องใช้ Coin Market Cap อย่างเดียวนะจริงๆแล้วมันมีอีกมากมายนะครับผมสำหรับคนที่จะใช้นะเดี๋ยวจะทำในคลิปต่อๆไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวนะขอดูเหรียญสักเหรียญก่อนเหรียญไหนดีเนาะเหรียญไหนดีเหรียญไหนดี IOTA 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 Kala KGen CUT CUT Harmony อ่ะ Harmony ก็ได้ เราเข้าไปดูนะครับผม เดี๋ยวนะขออนุญาตนะครับ ไอ้ Harmony มันจะเป็น Harmony Hub นี่หว่าไม่น่าเดี๋ยวนะ บางอันมันจะไม่มีส่วนของไอ้นี้ให้เราดูนะครับมันก็จะอาจจะแบบ เราอาจจะไม่ทราบรายละเอียดของมันมากมากมากเท่าที่ควรนะ อันนี้พอจะมีอยู่ เดี๋ยวนะเข้าไปดูไม่ได้อีก คือบางทีอ่ะอย่าง CoinGecko อย่างเงี้ย มันใช้งานได้ไม่อ่ะเอาเนี่ยกัน เราเข้าไปดูใช่ไหมครับผมและสัญญาของเขาตอนนี้มี 96,000 นะครับมี holder ปุ๊บ Holder หลักมีเท่าไหร่นะครับผมเราพยายามดูก่อนนะ holder หลักมีเท่าไหร่นะครับ 53% 12% เราดูเพื่ออะไรครับเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเก็บไว้เท่าไหร่นะเราจะได้รู้ว่ามูลค่าจริงๆเนี่ยของ ตัวเหรียญตัวนี้ มีโอกาสที่ถูก เทขายออกไหมหรือใช้คำว่า rug pull ไหมนะครับผมจากผู้พัฒนานะอันนี้ถามว่ามีโอกาสไหมใน เทคนิคมีโอกาสเกิดขึ้นนะครับผมแม้แต่เหรียญจะ มีเป้าประสงค์ในการทำหรือมีเจ้าตลาดก็ตามนะแต่เราต้องระมัดระวังคือทุกครั้งอ่ะผมอยากจะเตือนเสมอว่าให้เราระมัดระวังให้มากที่สุดไม่ใช่ว่า เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหรียญนั้นดีเหรียญนี้ดีเราซื้อเลยจัดเลยเสียตังค์ไปเลยไม่ใช่นะครับผมบางครั้งเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันแน่นะครับผมอันนี้คืออย่างที่3นะที่ให้ดูสัญญานะครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือ เราคาดการไว้ก่อนว่าถ้าสัญญามีเปอร์เซ็นต์ในการถือครองเยอะมีโอกาสเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นเรารับมันได้หรือเปล่านะครับผม อย่างน้อยที่สุดเราก็พอจะคาดคะเนได้มากขึ้นนะครับผมจาก สรุปนะ audit นะครับผมที่สัญญาที่มันผ่านหรือเปล่า audit ถ้ามันไม่ผ่านปุ๊บเราต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ผ่าน audit เนี่ยตัวอื่นมันผ่านไหมหรือรูปแบบที่มันทำมันไม่ได้ต้องเกี่ยวมันไม่ได้เกี่ยวกับใช้ audit ใช้การตรวจสอบสัญญานะครับผม แต่เมื่อมันไม่ผ่านปุ๊บเนี่ยเราต้องคิดคำนึงแล้วว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่านะครับผมอันนี้คือไตร่ตรองก่อนนะอย่าใช้ความโลภนะครับผม มันมีเคสนะในช่องนะครับผมที่ผมใช้ความโลภในการซื้อนะครับผมแล้วก็ใช้ตัวเองเป็นเหยื่อด้วยนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบางคนรู้สึกว่าประสบการณ์ที่ได้มันไม่เพียงพอนะครับผมก็ นะครับเราก็ใช้ตัวเองนะครับผมเป็นคนทดสอบด้วยนะครับเพื่อจะได้แบบ ให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะว่าเฮ้ยทุกคนไม่ ถ้าเราใช้ความโลภในการนำนะครับไม่มีใครที่ ไม่พลาดนะครับ อย่างที่2ก็คือปริมาณการซื้อขายนะครับผมถ้าเราดูแล้วเนี่ยปริมาณการซื้อขายมันน้อยเนี่ยเกินกว่าปกติเนี่ยเราควรจะพิจารณาแล้วว่าเฮ้ยบางอย่างเนี่ยมันค่อนข้างเสี่ยงแล้วนะเราควรจะต้องระมัดระวังให้มากแล้วนะ อย่างที่3นะครับผมที่บอกนะครับผมคือตัวสัญญาที่เข้าไปดูนะถ้าสัญญามีคนถือครองน้อยนะครับผม ก็ควรจะต้อง คิดแล้วว่าเฮ้ยถ้ามันคนถือครองน้อยเนี่ยมันเกิดจากอะไรแล้วก็มันทำอะไรกันแน่นะครับผม สุดท้ายอย่างที่4นะครับผมคือจริงๆแล้วผมมันพูดได้เยอะกว่านี้นะจะดูกราฟก็ได้นะครับผมดูส่วนอื่นก็ได้นะจริงๆทำได้หมดนะแต่เราจะพยายามใช้4อย่างนี้ในข้อบ่งชี้ที่เกิดขึ้นในการดูเหรียญโทเค็นที่เป็น shit token นะครับผมหรือว่า ส่วนใหญ่จะเป็น shit token แหละหรือ meme token นะที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะครับผม แล้วเวลาคุณจะเข้าไปซื้อเนี่ยอย่างน้อยที่สุดคือคุณตั้งสติก่อนไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นนะครับใครบอกว่าเฮ้ยซื้อเลยซื้อเลยไม่ต้องไปเชื่อครับผม เงินคุณไม่ใช่เงินเขานะครับผม คุณซื้อไปคุณซวยเขาไม่ซวยนะครับผมแต่ถ้าคุณซื้อไปก่อนที่เขาซื้อไปก่อนนะครับ คุณก็ซวยนะครับเขาไม่ซวยเขาเทขายออกได้นะครับ มันเป็นมูลค่าตลาดนะก็เหมือนกับว่ามีคนถมเงินลงไปในบ่อเรื่อยๆครับผมถ้าบ่อมันไม่เต็มเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่า คุณก็อาจจะตกไปตายแทนนะครับผม อย่างที่5เนี่ยจริงๆแล้วการเข้าไปดูในเว็บส่วนหนึ่งมันก็สามารถทำให้เรารู้ได้นะครับว่าเอ้ยเว็บนั้นทำอะไรนะครับคือเราดูคร่าวๆก็ได้ครับผมไม่ต้องดูแบบรายละเอียดขนาดนั้นก็ได้ว่าเฮ้ยเราชอบมันหรือเปล่านะครับผมหรือเรารู้สึกว่าเฮ้ยเว็บนี้มันรู้สึกแปลกๆนะเว็บนี้มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตัดสินใจได้นะครับผม และอันที่ควรจะต้องอ่านนะครับคือ white paper นะหรือเอกสารปกขาวนะครับอันนี้สำคัญยังไงครับผมอย่างน้อยที่สุดก็คือมันเพิ่มทักษะการใช้ภาษาของคุณได้มากขึ้นนะครับผมบางทีมันอาจจะไม่ได้ทำให้คุณเข้าใจตัวระบบมากยิ่งขึ้นแต่มันก็ช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณได้อ่านมากขึ้นนะ white paper ส่วนใหญ่ผมจะอ่านมากนะครับผมอ่านตลอดนะทุกทุกตัวนะครับผมที่ผมทำลงในคลิป YouTube ในช่องนะจะอ่านทุกอันนะครับผมแต่บางที พออ่านมากๆเข้าเราทำคลิปหลายๆคลิปเข้าเนี่ยจะกลายเป็นว่า คนทำเบลอร์นะครับ ซึ่งบางคลิปในช่องเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่แบบผิดพลาดนะครับผมเพราะว่าบางครั้งเวลาเราทำเร็วๆแล้วเรารีบๆมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยเพราะว่า อย่างน้อยที่สุดก็อยากจะทำออกมาให้สมบูรณ์เท่าที่จะสมบูรณ์ได้นะครับก็ในช่วงปีใหม่ข้างหน้านะครับผมในปี 2022 ผมอาจจะต้องขออนุญาตนะในการทำคลิปที่น้อยลงนะครับผมเพราะว่าอาจจะเป็นทำ3คลิปต่อวันเท่านั้นนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือแล้วก็ทำคลิปรวบรวมข่าวสัปดาห์นะครับให้ทราบนะครับเพราะอย่างน้อยที่สุดก็คือผมจะสามารถเก็บ แรงที่แล้วก็แรงแล้วก็เก็บ มันสมองที่มีน้อยนิดของผมนะครับผมสามารถที่จะ บอกรายละเอียดได้มากที่สุดนะครับผมเท่าที่จะบอกได้นะโดยประมาณนะครับ เมื่อเราอ่าน white paper นะเราพยายามเข้าไปดูในตรงส่วนที่สำคัญนะครับผม คือตรงส่วน roadmap ที่เกิดขึ้นนะว่าเขาจะทำอะไรในอนาคตนะครับผม ส่วนของ AirDrop เราไม่จำเป็นต้องดูก็ได้ครับแล้วก็สิ่งสำคัญอีกส่วนนึงคือตัว Tokenomics นะทำไมเราต้องไปดูใน Tokenomics นะครับผมเพราะว่าเราสามารถเอาไปเปรียบเทียบกับตัวสัญญาได้ คือถ้า holder ของเขาตัวสัญญาของเขาเนี่ยเขาไม่ได้เก็บในปริมาณที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะสมนะ ความเสี่ยงมันอาจจะเกิดได้นะครับผมซึ่งอันนี้เราบอกเขาทำว่า20%นี่เขา burn นะเราเห็นแล้วว่า 20% นี่เขา burn ไปแล้วนะครับผม5% กับ 4% อันนี้ reward airdrop กับ marketing นะครับผมเราก็เห็นแล้วว่ามี 5% 4% นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูเข้าไปลึกเข้าไปอีกได้นะครับผมสำหรับใครที่จะ ทำเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในอีกคลิปหนึ่งนะสำหรับการที่จะเข้าไปดูเพื่อลึกขึ้นนะครับผมว่าเราเจาะเข้าไปดูว่ากระเป๋านั้นเนี่ยถูกโยกย้ายไปไหนนะจากตัวนักพัฒนานะครับผมและโยกไปไหนบ้างนะครับเพื่อจะทำให้คุณรับรู้ว่าเพิ่มขึ้นนะว่าเป็นยังไงนะเมื่อเราดูทั้งหมดใน white paper แล้วเนี่ยเราตัดสินใจได้อีกทีครับผมว่าเราจะ ซื้อมันจริงๆหรือเปล่าหรือเราจะเก็บมันไว้จริงๆหรือเปล่านะครับผมบางทีเนี่ยเหรียญบางเหรียญมันแทบไม่มีคุณค่าเลยนะเพราะว่ามันเป็นเหรียญบางเหรียญที่มันเหมือนเหรียญเกมอ่ะคุณเข้าไปปุ๊บคุณดูเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะขึ้นแต่คุณอาจจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้จริงนะครับผมสุดท้ายคุณก็เสียเงินเปล่าๆนะแล้วกลายเป็นเหรียญขยะนะครับผม อย่างน้อยที่สุดผมก็ย้ำเตือนได้เท่าที่ย้ำเตือนนะแล้วก็อันนี้เป็นการดูคร่าวๆนะครับผมแต่ ค่อนข้างที่จะ ถ้าคุณดูทั้งหมดแล้วคุณตัดสินใจเนี่ย ผมเชื่อว่า8ใน 10 นะ คุณจะได้เหรียญที่มีคุณภาพนะครับผม และเหรียญนั้นก็ จะไม่มีปัญหาสำหรับตัวคุณในอนาคตนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมในปีใหม่ 2022 นี้นะครับผมผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปให้ได้นะครับ แล้วก็ผมเชื่อเสมอนะว่าในปี 2022 เนี่ย ตลาดคริปโตจะมันกว่านี้แน่นอนครับผม ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมกับผมป้อมนะครับผมใน Ananmoney นะขอให้ทุกคนนะครับผม มีเงินนับอนันต์นะครับ ไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ